กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในยุคที่เวลาเป็นสิ่งมีค่า และการวัดเวลานั้นยังต้องพึ่งพากลไกอันสลับซับซ้อน ณ จุดเริ่มต้นของเรื่องราว นาฬิกาข้อมือมิได้ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องประดับ หากแต่เป็นเครื่องมือบอกเวลาที่มีวิวัฒนาการอันยาวนาน ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 16 ช่างประดิษฐ์ชาวเยอรมัน นามว่าปีเตอร์เฮนไลน์มักได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สร้างนาฬิกาพกพาเรือนแรก ๆ ซึ่งถือเป็นบรรพบุรุษของนาฬิกาข้อมือในเวลาต่อมา แม้นาฬิกาของเขาจะยังไม่มีความแม่นยำสูงนัก แต่ก็เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้การพกพาเครื่องบอกเวลาเป็นไปได้ จนกระทั่งปลายศตวรรษที่ 19 ความจำเป็นในการบอกเวลาที่สะดวกสบายและรวดเร็วสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมรภูมิรบ ได้ผลักดันให้เกิดการพัฒนานาฬิกาสำหรับสวมใส่ที่ข้อมือ ตัวอย่างที่โดดเด่นคือเรื่องราวของหลุยส์คาเทีย ช่างอัญมณีชื่อดังชาวฝรั่งเศส ที่ประดิษฐ์นาฬิกาข้อมือให้กับเพื่อนนักบินชาวบราซิลของเขา คืออัลเบอร์โต ซานโตส ดูมอง ในปีคศ 1904 เพื่อให้สะดวกต่อการดูเวลาขณะขับเครื่องบิน โดยไม่ต้องรื้อนาฬิกาพกออกจากกระเป๋า ซึ่งถือเป็นหนึ่งในนาฬิกาข้อมือสำหรับผู้ชายยุคแรก ๆ ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง จากนั้นเป็นต้นมา นาฬิกาข้อมือก็ได้รับความนิยมแพร่หลายในฐานะอุปกรณ์บอกเวลาที่ใช้งานได้จริง ด้วยนวัตกรรมด้านกลไกที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่น กลไกไขลานอัตโนมัติ การกันน้ำ หรือการจับเวลา ทำให้มันก้าวข้ามจากการเป็นเพียงเครื่องมือ มาเป็นสัญลักษณ์แห่งความแม่นยำและสถานะ กระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 เมื่อเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาท การถือกำเนิดของนาฬิกาควอตซ์ที่ทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ส่งผลให้การผลิตนาฬิกามีราคาถูกลง และแม่นยำยิ่งขึ้น กระตุ้นให้เกิดการแข่งขันและนวัตกรรมอย่างก้าวกระโดด และในศตวรรษที่ 21 นาฬิกาข้อมือได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เหนือกว่าการบอกเวลา มันคือสมาร์ทวอทช์ที่ผสมผสานเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และเซ็นเซอร์ต่างๆ เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การติดตามกิจกรรม การแจ้งเตือนจากสมาร์ทโฟน หรือแม้แต่การนำทาง ล้วนเป็นคุณสมบัติที่น่าทึ่ง ที่ทำให้นาฬิกาข้อมือกลายเป็นศูนย์กลางของการเชื่อมต่อส่วนบุคคล จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงกลไกเล็กๆ ที่บอกเวลา นาฬิกาข้อมือได้เดินทางผ่านกาลเวลา พัฒนาจากสิ่งประดิษฐ์ที่เรียบง่าย สู่สัญลักษณ์แห่งนวัตกรรม และในที่สุดก็กลายเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะที่เชื่อมโยงชีวิตผู้คนเข้ากับโลกดิจิทัล เรื่องราวของนาฬิกาข้อมือจึงเป็นเครื่องยืนยันว่า มนุษย์ไม่เคยหยุดนิ่ง ที่จะสร้างสรรค์และผลักดันขีดจำกัดของเทคโนโลยี เพื่อความสะดวกสบายและชีวิตที่ดีขึ้นเสมอมา